ได้หลายแล้ววะ จะดึงจักโตแล้วยัง
ปลายังนำมาอยู่
<laughs>
โอ้ ตะยศได้อยู่นะนี่ ได้จักโตอยู่นี่
เหรอ
โอ้ อยู่ทางหน้าได้บ่
ดึงดีจังอะ
ฮะ
ดีจังอะ
ฮะ
ดึงดีจังอะ
หน้ากลางอะติ
มีแต่ปลานิล
ตัวใหญ่บ่
4 โตโลอะ
บ่ บักมอไซค์มันหนีแล้วติ
หืม
มอไซค์มันหนีแล้วติ
อยู่หั่นน่ะ
มันมาแต่มื้อวานคืนน่ะ
ได้หลายเติบก่อ
มาทันตาอันบ่
ทัน
ตาอันได้บ่
ได้สี่โต
เอาซ้ำนั่นน่ะ มื้อไหนก็ได้
ไป สิบ่ได้ไปเฝ้าตายศติ
ไปเฝ้าตายศไป
เฮ้อ <laughs> ว่า
หาโตแล้ว
หือละ หือละ โอ้ ปลาบ้าโตบักใหญ่เลย เห็นบ่ โอ้ ฝูงหนึ่ง ฝูงมัน บ่แม่นปลา เป็นโต โตเท่านิ้วก้อยแล้วนะ โอ้ย เข้ามามื้อใดก็ให้มันกินได้เถอะ <laughs> มามื้อใดก็ปลาบ่กิน ปลาบ่กินเว้ย บักขามต้นนี้หวานเติบอะเนาะ ได้นะ มีเจ้าของบ่เนี่ย ต้นมะขามเนี่ย เหรอ หวานย้อยๆ เลย กินหมากหล่น มันหล่นลงมา ฝักหนึ่ง ทิ่ม ทิ่มแล้ววะ เหรอ จึงปล่อยหกให้แห้งอ่ะ เด้อ เขามาเอารอบนึงแล้วติ ตัวละ
ปลาสองปิ้ง สองปิ้งห้าตัว
เป็นไงบ่
น้อยแกงต้มนี่นะ ปลายานายนี่ ไปไหนอะ
ทางนี้นะ ไปทางนี้นะ
มาเจอลมเจอหนาวอีกเนี่ย โอ้ ปลาบ่กินอยู่แล้ว ถูกเรียกว่าปลาเนี่ย ปลาไข่กับบ่คือกัน คนละสองตัวสามตัว
ตกอยู่ข้างล่างคนเนี้ย
ดินโซมมันหลายเด้ มันก็ไปยังไงเว้ย
เอ๊ะ ไปกินมาทีเหรอ
หาได้ยินเสียง
เออ
โม่มาฮอดก็โม่รถเลย
ไปเก็ต ไปเก็ต
หลุมจิต ไปนี่นะ ไปเลย เออ
ปลาสิกินตีใกล้ๆก็กิน
ให้วัดได้เลยวะ
โอ้ บ่อยู่ใกล้ดอกซั่นนะ
เป็นวัดเลย มันอยู่ไกลเลย โควิดก็ไม่รู้ ต้มน้ำร้อนกินเลยกิน
แล้วกินน้ำอุ่นนะ เซาเร็ว
แห้งเฉย ปลาหลายตัวนี้ กับเขาเจ็นเนาะ บอลลอนเนี่ย มึงปากกิน ไปตีนฝนนี่กูมีตัวมาปัดเนี่ยก็บอลลอนเนี่ย ไปอยู่ไหนมา 5 ชั่วโมงแล้ว
เนี่ยกลับขึ้นมาคือเก่า มันบ่มีปลา
ปลาโยนลงไปฟาดหมดเลย ปลาบอกให้ลง ลม น้ำ โอ้ย โม้ใส่กับโม้พอดีนะ หูตึงเตี้ย เขามาไงเนี่ย มึงยินเตี้ย
เห็ดเป็นอย่างเนาะเนี่ย เอาดีกว่าทางคุณน่ะ
มาลงไปเดี๋ยวลูกปลามันก็เดือดเลยพากับเสียเบ็ดนี่หมดเลย
นะ
เดี๋ยวเวลาหน้าเบ็ด เว้นย้ายไปพูดดี มาเรือนอก ดูมา
อยู่ มา นี่เอาเอา
กินพร้อมกันวะ ลอยมา
เอาดึงนี้
พร้อมกันเลย
ข้องตี โอ้โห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  แดงหางแดงปานนี้เนี่ย
ไปทางไหนนี่ตกมานี่ก่อน นี่ตกไปทางนี้ วะ นี่มาทางนี้ ขอเอ็นดิ
เอายัง
อยู่การดูจับมัน
โอ้
จะคล้องก่อนเนี่ยวะ โอ้มันก็มากวนเขาจังนะตัวน้อยๆไง
ไซกำลังดื้อเลยเนี่ย
มา ต้องแต่งพร้อมกัน เขาก็นึกว่า เกาะกัน นี่รุ่นนี้มันก็เล็กจังเนาะ
ไซกำลังดื้อ
เห็นมึงงามว่ามึงมาถึงแดด ไปคุยกันมาแล้วไปกัน จับเอาไหนคุยไปไหนลืมหมดแล้ว
ปลามันดื้อ
ปลามันดื้อ
โอ้ถ้าเต็มกับซังนี่เทปเลยเนี่ยปะ มันมีเต็มปะ มันต้องมีจากมือนะ
เอาเกาะอย่างนี้
จังหวะลากเข้ามานะวะก็
แล้วคุยกันยังไง เอ้ารับประทาน
มาสมเนียกันเทปเลยวะ
เอาไปคนไปน้ำลายไหลแต่กดเลย ลงไปบางครั้งนึงมันกดยวบลงไป
ของแท้อะ
ได้โลกลัวเลย
โอ้
เดียววันเบิดมือมึงเลยประเด็น
แสดงว่าเจ้าที่เจ้าทางให้ตัวเดียว
ตัวเดียวเบิดมือเลย แต่นี่ก็มันอยู่ตรงนี้ เบรกตรงนี้ก่อน ทำตา นี่กัน นี่เห็นปะ
นั่นคือยอดมันอยู่นั่นน่ะ อันจับอยู่หั่นน่ะ
ให้อยู่ตรงนี้